ตอนนี้เอเดนเป็นแผลเอเดนเล่นสเก็ตบอร์ดล้ม
แผลยัง ไม่เป็นไร นิดเดียวนิดเดียวมา
ไม่เจ็บ เปล่า
เอาน้ำเกลือล้างก่อน
มันไม่เจ็บ เปล่า
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเอาน้ำเปล่ามาให้เดี๋ยวไปเอาน้ำเปล่ามาให้
เอาน้ำเปล่า
อ่ะไปเอาน้ำเปล่ามาก่อน
ไม่น้ำเปล่าแสบ ถ้าใช้น้ำเปล่าจะแสบ
ต้องใช้อันนี้นี่แผลสดๆของคิริน
ใช่ อันเนี้ยโอ้โหเก่งอีกแล้วเราอะ
โดนโปโปเนี่ย
อันเนี้ยถ้าใช้อันเนี้ยไม่แสบเดี๋ยวดูสัญญาสัญญาแล้วสัญญา
อันนี้ เราเคยเป็นหนักกว่าเดนี้ได้ไหม
แม่แสบไหมนี่ใส่แล้ว ใส่ไปแล้วแสบไหม เห็นไหมไม่แสบ
ยังไม่ได้ใส่เลย
ใส่ไปแล้วแต่ยิ้มไม่รู้สิ เนี่ย แสบไหม
ใส่ไปแล้ว
ฮันน่ะยิ้ม แสบหรือเปล่า เอ้ย เนี่ย เนี่ยแสบไหม
เอเดนโดน
อ่ะเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ย โปโปหลบ
โปหลบก่อนลูก
เป็นที่แผลมันเข้าปากอ้าปากแลบลิ้น แลบลิ้นดู แลบลิ้นดูเนี่ยมันจะ ใช่ไหม เข็มป่ะ
ไม่เจ็บ
เนี่ย เข็มป่ะ เนี่ย เข็มไหม
ไม่เจ็บ
เห็นไหมมันไม่เจ็บเลยไหนดูแผลสิ
หายแล้ว
โอเค
เฮ้ เรียบร้อย
ต่อไป
ต่อไป เล่นต่อ
ต่อไปตัดแขนเอเดนแล้วเอาแขนไปให้ลง
ไม่ต้องใส่
ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
ยาแดงเหรอ
ไม่ได้เล่นด้วยนะ
ยืนเฉยๆไปยืน
เดินไปเหยียบ ไอตอนเล่นนะไม่เป็นไร ไอเดิน
อ่ะอะไรต่อ
นี่ขั้นตอนต่อไป เอเดนจะต้องทา เบดาเหลือง
ยาเหลืองยาแดง
มีตาเหลือง
เบตาเหลือง
เดี๋ยวนะ
มีตาเหลือง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันแสบ
อันไหนแสบ
อันนี้แสบ
รู้ได้ยังไงเคยลองแล้วเหรอ
อันนั้น อันนั้น
อ้าวไม่เชื่ออ้าปาก รู้ไหม อ้าปากเอามือไปแล้วอ้าปากดู
อ่ะเอาแขนมาดี
เนี่ยเอาแขนมาก่อนเอาแขนมาก่อน
มันเจ็บ
อุ้ยโปโปโดนรถเหยียบ
มันเจ็บ
เนี่ยโปโปโดนรถเหยียบ
มันเจ็บอ่ะ
ๆยังไม่
ยังไม่ได้โดนอะไรไม่ดาไม่ได้ทำที่แผลเอเดนดูถ้าโดนแผลให้ฟรีเลยดูดูนี่
รอบแผล ดาดาทำรอบแผล
เห็นไหม
ใช่ไหมดาดา
อะไร
รอบแผล
โอ้
มันโดนตรงนี้อ่ะ
มันเหมือนจะโดนแต่มันไม่โดนนี่ไง เป็นไง
โอ้โห
เป็นไงหายยังอะไรยิ้มอีกแล้ว
อืม
ไหนใครบอกแสบแสบไหม
แล้ว
แสบไหม
ไม่แสบ
เออ นี่ขั้นตอนต่อไป ดู นี่บ้านนี้ บ้านนี้
ปิดปากไอเดน
ดูบ้านนี้ บ้านนี้นะ เด็กเป็นแผลบ่อยมาก นี่คือสิ่งที่อยู่ที่บ้านใหญ่โตมโหฬารมาก อ่ะ เอเดน
ดีมาก บอกสิหายแล้ว บอกพี่เขาเลยเขาจะได้หายเป็นห่วง
หาย
แล้ว หายแล้วครับ
หายแล้ว
นี่เอเดน